แน็กชาลีทิ้งเงิน สิบห้า ล้าน ชวดโกอินเตอร์จีน ฟังเหตุผลที่ทำมดดำปรี๊ดจนเลิกคบไปเลยค่ะ ล่าสุดแน็กชาลีไปออกรายการคุยแหลกแดกดึกนะคะ ที่ทางด้านแน็กเองเป็นแขกรับเชิญค่ะ ด้านมดดำเป็นพิธีกรรายการนะคะ ยังสนิทกับแน็กเองก็พูดถึงกับเจ้าตัวว่าเหตุผลที่เลิกคบกับแน็ก กับไม่ทำละครตลอดชีวิตก็เพราะว่าแน็กนี่แหละ คือสมัยก่อนเมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้ว ตอนที่แน็กมันเล่นหนังเรื่องเด็กหอ มีผู้บริหารคนจีนเข้ามาติดต่อว่าอยากได้แน็กโกอินเตอร์ไปที่จีน วันนั้นเขาก็นัดไปคุยไปเซ็นสัญญาค่าตัว สิบห้า ล้านเลยนะ ซึ่งตอนนั้นมดดำก็ตั้งใจอยากทำเหมือนกับเอสุภชัย ดูแลดารา ปรากฏว่าไปคุยกับเขากำลังจะเซ็นสัญญา มันก็ไปนั่งเครียดใส่เขา สักพักบอกไม่ไป คุยอะไรกัน ไปทำไม อยู่ไทยดีกว่า ทำเอามดดำงง เพราะตอนนั้นเนี่ยคุยกับฝั่งจีนเป็นชั่วโมงเลยนะ ส่วนเหตุผลที่ทำให้แน็กตัดสินใจไม่ไปจีน ก็ยิ่งทำเอามดดำปรี๊ดหลังอีกฝ่ายบอกว่าหมาแมวของผมใครจะเลี้ยง ซึ่งมดดำเองก็บอกเลยว่าตั้งแต่นั้นมากูเนี่ยไม่ยุ่งกับมันอีกเลย ขณะที่แน็กเองก็เผยอีกว่าต้องบอกว่าตอนนั้นที่จีนเนี่ยเขากำลังถ่ายงานเลยนะ เขาถ่ายเป็นเดือนๆ ถ้าเราเซ็นสัญญาคือไปอยู่นานไม่มีวันพัก แล้วก็คือตัวเหี้ยผมจะอยู่ยังไงก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ ที่ได้มีการเปิดเผยนั่นเองละค่ะ แหมเรียกได้ว่าในที่สุดความจริงก็ถูกเปิดเผยเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่เขาน่ารักกันมากๆค่ะ